มันไปเล่นน้ำ
เออ เอามือไปตีปลามันก็หักคาตัว
แปด
เออเฮ็ดจั่งใดบุสิล่อเอาออกได้
ตัดทิ้งเลยนี่ตัดเลยนี่ตัดเลย
<laughs>
เบลเสริมจมูก
นี่นี่
สองแท่งแล้วลูก
คือเป็นมันเป็นแบบไหน
จั่งใดจะไปตีมันก็อันมันก็ขนน้อยๆเนาะมันก็ปักกว่านี้
เดี๋ยวโตค่อยเสริม เอออายเสริมดังไว้นี่
อ่า
ก็จะเอา
อ่า
ยัดเข้าไป
ใช่ตอกตุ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 กเลย
เจ็บไหม
เจ็บ
ไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกแต่มันมันเจ็บตอนที่เราฉีดยา
สุดยอด
เขาจะฉีดตรงนี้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 
แป๊บเดียวสวย รับรอง รับรองว่าอาอายนี่แบบ
ใช่
น่าจะเรียวสวยแบบ
เขาก็จะตอกขาตรงนี้
รอ
คนแห่งย่านเข็มบัดนี้
รอ รออีกไม่กี่ปีลูก รออีกไม่กี่ปี
เนี่ยเขาเฮ็ดคือจังสางบาทข้างหน้าเดียวเนี่ยนะ
ดูพ่อน่ะดูพ่อตัวอย่างพ่อไปทำหน้ามาเป็นยังไงแหละ
รอ รออีกไม่นาน เออ
หนูหนูยอมดมยาสลบดีกว่าดีกว่าฉีด
เออไม่
สวยแล้วนาอายกับสิเลี้ยว สวยใช่ สวยเลยแหละ เป็นสาวสวย อย่าลืมย่าเด้อสวยแล้วเด้ออย่าลืมย่าเด้
ย่าไม่ได้เสริมเลย
ยามีเนาะ
อย่ามี อืมย่ามี
ย่าไม่ใช่ของปลอมเลยย่าของแท้
<laughs> ไปไงไปไงหน่าย่าปะดิ
หนูเลยไหน
ไปไงนะ
ขอย่ามาน่ะ
ไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ขอย่ามาเนาะ
น้องน้องดูเขาทำอะไร
<laughs> เออเดี๋ยวก็สวยละ
พี่เบลไม่เคยตอนแรกแท่งแรกพี่เบลไม่ได้ตอกขา พอแท่งที่สองเขาจะตอกขาเหมือนเขาเอาครีม
เออ
ตัดตรงนี้แล้วเขาจะเอาเอาเหมือนค้อนอะทุบตักตักตักออก กระดูกก็ออกนะ
เขาเขาเป็นหมอเขามันไม่เจ็บหรอก เพราะว่ามันมันเป็นวิชาของเขาเขาเรียนมา <laughs> ไม่น่ากลัวหรอกอาย เออ
ว่าอะไรเนี่ยมันจะมีถักหนึ่งถักสอง
เออ
ง่าย
เออ <laughs> บรรยากาศในงานนะคะ ครั้งแรกค่ะพี่น้องที่ได้มาร่วมงานไหม อ่าเข้าเดินขบวนนะคะ ครั้งแรกของหมอลำเสียงวิหกนะคะ ทีมงานหมอลำเสียงวิหกครั้งแรกด้วยนะคะพี่น้อง